ความจริงแล้ววันนั้นมีทั้งฝนมีทั้งแดดค่ะ ก็จะสลับสลับกันตอนเช้าเนี่ยเป็นช่วงที่เขาเรียกว่าวัดน้ำท่วมกันเลยทีเดียวเบลยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเบลจะสามารถไปได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็พยายามเอาตัวไปก่อนอย่างเงี้ยค่ะใช่ก็มันก็มีแบบเหมือนหลาย ๆ ปัจจัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือมี staff แบบเผื่อไว้ก่อนอย่างเงี้ยมันก็เป็นปกติแหละคนเรามีหลากหลายความคิดเห็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็ ก็อยากจะให้เหมือนมองในแง่ดีกันเข้าไว้อย่างเงี้ยละกันมองแง่บวกเข้าไว้ค่ะ คือปกติแล้ววัดนี้คนไปทีคือประมาณแบบหลายพันคน คนจะแน่นมากๆเลยค่ะ แต่ว่าปีนี้คืออย่างที่บอกว่าน้ำท่วม คนก็เลยน้อย
แต่ว่าเวลาพี่เบลออกงานบุญต่างๆอย่างเงี้ยดราม่าก็ตามมาพี่เบลอย่างล่าสุดที่ไป สุพรรณบุรีมากับคลิปแบบ ที่มีกางร่มให้ชาวเน็ตเขาไม่เข้าใจ
คน แบบเหมือนชาวเน็ตบางคนเนี่ยมาแซวบอกว่าทำไมต้องมีคนกางร่มให้ทำไมคนต้องมายกมือไหว้เราด้วยอะไรอย่างเงี้ยพี่เบลมัน
อ๋อ ค่ะ
มามันมาพร้อมกับบุญนะคะ
<chuckles> ความจริงแล้ววันนั้นมีทั้งฝนมีทั้งแดดค่ะ ก็จะสลับสลับกันตอนเช้าเนี่ยเป็นช่วงที่เขาเรียกว่าวัดน้ำท่วมกันเลยทีเดียวเบลยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเบลจะสามารถไปได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็พยายามเอาตัวไปก่อนอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นแบบเหมือนบางทีมี staff มีอะไรเนาะที่เหมือนจะช่วยดูแลเราแบบ save เราให้มากที่สุดอย่างเงี้ยเขาก็กลัวเราเป็นลมเป็นแล้งไปแหละอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
บางคอมเมนต์ก็บอกว่าอ๋อก็มี staff ไงก็เลยใช้ staff แค่นั้นเอง
อ่าใช่ค่ะก็เป็น staff ค่ะแล้วก็
มันเป็นการ save ความปลอดภัยเราตอนนั้นด้วยใช่ไหมพี่เบล
คือ ฮะ <chuckles> ขอโทษที <laughs> อะไรนะเอาใหม่
ก่อนแบบ เอาใหม่ ก็คือเป็นการ save เราด้วยใช่ไหมเพราะว่ามันแบบฝนฟ้าอะไรเงี้ยอาจจะเกิดอุบัติเหตุในช่วงนั้นใช่ไหม
ใช่ก็มันก็มีแบบเหมือนหลาย ๆ ปัจจัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือมี staff แบบเผื่อไว้ก่อนอย่างเงี้ย
เบื่อไหมคะเพราะว่าเวลามันจะต้องมีดราม่าตามมาตลอดเลย
ไม่หรอกก็
เราไปทำบุญแท้ๆอะไรอย่างเงี้ย
มันก็เป็นปกติแหละคนเรามีหลากหลายความคิดเห็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็ ก็อยากจะให้เหมือนมองในแง่ดีกันเข้าไว้อย่างเงี้ยละกันมองแง่บวกเข้าไว้ค่ะ
เห็นตามปกติเกิดขึ้นไม่ค่อยมีคนมากางลงกางร่มอะไรขนาดนั้นทุกที่ตลอด
ไม่เลยไม่เลยค่ะ
เป็นช่วงจังหวะและโอกาสเนาะ
คือปกติแล้ววัดนี้คนไปทีคือประมาณแบบหลายพันคน คนจะแน่นมากๆเลยค่ะ แต่ว่าปีนี้คืออย่างที่บอกว่าน้ำท่วม คนก็เลยน้อยอืม
แต่ก็เติมแต้มบุญตลอดเวลาเนอะแบบอย่างล่าสุดก็ไปนู่นอีกกับพี่เบลพี่ก้องอีกทำบุญ
ใช่ อันนี้เป็นหน้ากฐินกฐินผ้าป่าด้วยค่ะ ก็เป็น เดือนที่เดินทางไปวัดค่อนข้างเยอะค่ะ
ตอนนี้มันมีแผนที่จะเดินสายอีกกี่ที่ครับพี่เบลเพราะว่าหลายคนบอกโอ้ยสายบุญเต็มที่มาก
ยังไม่มี ยังไม่มีโครงการเพิ่มค่ะ
แล้วต่างประเทศนะครับต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยยัง เราเคยไปทำหรือว่ามันจะมีไหมครับปีนี้
อ๋อไม่มีไม่มีค่ะ
ไม่ยังไม่มี
โอ้ยเดี๋ยวเบลจะได้ไปงานผ้าที่นครพนม
คลิปแสวงบุญ
อ่า
เดือนธันวาค่ะเข้าเรื่องพอดีค่ะ
เข้าเรื่องเลย
เออยังไงคะรายละเอียดพอจะแจ้งได้นิดนึงไหม
เอ่ม
ไปรำหรือไปงานต่าง
ไปงานเกี่ยวกับผ้าค่ะอยู่ตรงแลนด์มาร์คนครพนมเลยค่ะประมาณช่วงปลายปลายธันวาค่ะก็มาเจอกันได้ค่ะ
ๆเออ ซึ่งก็ไปธันวาก็24ก็เป็นวันเกิด
ใช่
เออ
เลยวันเกิดไปอีกมั้ง
ปีนี้เป็นยังไงบ้างครับของวันเกิดของพี่เบลที่จะถึงเดือนหน้า
มันเรียบง่ายขึ้นทุกที <chuckles> ค่ะก็ปกติว่าไม่เคยมีจัดงานอะไรแบบสักเท่าไหร่อยู่แล้วอย่างมากก็แบบเหมือนกินข้าวกับที่บ้านกับครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทำไมถึงเราถึงได้ลดขนาดลงเพิ่มความสุขมากขึ้นอย่างนี้ครับพี่เบล
อย่าง
หมายถึงวัน
ลดแบบลดสเกล
ลักษณะของขวัญ
ลดการจัดงานแต่ว่าแบบเป็นความสุขในครอบครัวแทนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่แต่ว่ามีความสุขกับคนในครอบครัว
คือเป็นอย่างนี้มาเสมออยู่แล้วค่ะเออเบลไม่ค่อยแบบเบลไม่ค่อยถนัดด้วยมั้งแบบเออจัดงานหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่าก็ความสุขก็ง่ายๆแบบนี้ค่ะ
อย่างปีก่อนๆเหมือนซื้อที่ดินซื้ออะไรอย่างนี้
ของขวัญชิ้น
ของ
ของขวัญวัน
ใหญ่ๆปีนี
ขวัญตัวเอง
เกิด
้
แล้วปีนี้มีมองไว้บ้างไหมคะ
ไม่มี <chuckles> ปีนี้ไม่มี
เออ
plan อะไรเลยค่ะ
หรือจะเซอร์ไพรส์ทีเดียวเลย
เซอร์ไพรส์อะไรดี <chuckles> ยังไม่มีอะไรเลยค่ะ
เออ
แล้วบรรดาแฟนคลับเขาได้แบบเตรียมคุยยังคะปกติเราก็เตรียมงานวันเกิดอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ยังไม่ได้คุยค่ะปีนี้ค่ะ
กับหวานใจนะคะ
นี่แหละค่ะ
แบบแยบๆมีอะไรอย่างนี้บ้างไหมของขวัญใดๆอะไรอย่างเงี้ย
เป็นปีแรก
<chuckles> ก็ยังไม่มีอีก <laughs> Very simple เดี๋ยว
หรือว่าเขาอาจจะรอเซอร์ไพรส์หรือเปล่า เขาอาจจะรอเซอร์ไพรส์หรือเปล่า
เดี๋ยวมันจะเซอร์ไพรส์ยิ่งกว่าหรือเปล่า <chuckles>
เป็นยังไงบ้างครับ
ก็รอดูได้
ความหวานตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
อืมก็ เรียบง่ายอีกเหมือนกันนะเป็นแบบเหมือนเขาเรียกว่า เราโตๆกันแล้วอ่ะเออมันเป็นเรื่องของการเรียนรู้กันมากกว่าเป็นเรื่องของการปรับตัวการเรียนรู้อะไรอย่างเงี้ย ซะส่วนใหญ่
แล้วซึ่งคู่เรายังต้องปรับตัวปรับอะไรอย่างนี้บ้างไหมคะ
ปรับอยู่ตลอดเลยเพราะว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายอยู่แล้วอะค่ะแปลว่าทุกคนก็คงต้องปรับกันแบบเนี้ยแหละ
นั่นแหละ แต่หลายคนว่าชื่นชมไงว่าแบบว่าเออแบบก็เหมือน take care เราดีอะไรอย่างเงี้ยแบบเหมือนใส่ใจเราอะไรอย่างเงี้ยดูแลดีอะพูดง่ายๆเอออิจฉา
<laughs> ใส่อารมณ์อะ
แต่ก็ happy นะพี่เนาะ
เออ
ค่ะ happy ค่ะ
แต่จริงๆมีความแบบว่าเรียกว่าความรู้ใจกันรู้ซึ่งกันและกันมากขึ้นไหมครับ
อืมก็รู้จักกันมากขึ้นรู้ใจกันมากขึ้นแหละค่ะมันก็ไปตามระยะเวลาใช่
อย่างเซอร์ไพรส์เนี่ยค่ะ เราสามารถจับไต๋ได้ไหมคะว่าเขาก็เริ่มมีพิรุธแล้วอะไร
เอออะไรอย่างนี้ไหม
เขาเป็นคนไม่ได้ชอบเซอร์ไพรส์อะไร
เราก็เลยไม่รู้เลย
เก็บไม่เก่ง
อันเนี้ยละอันเนี้ยคือสิ่งที่เรารู้ละ <chuckles>
เออคือเก็บไม่เก่ง
เก็บไม่เก่ง
ก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่
ไม่เซอร์ไพรส์ด้วย
<laughs> แต่มันจะมาแบบในรูปแบบของวันธรรมดาวันปกติอะไรมากกว่าค่ะอืม
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ